เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ถ้าเราหัวใจเดียวกัน
กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ ช่วงที่ผ่านมากำลังออกอรรถรส
กำลังสนุกเลย
กำลังเข้าสู่เรื่องของกฎกติกา
ครับ
คนที่มี Yamaha Finn
ครับ
อยากที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน ต้องมีกฎเกณฑ์อย่างไรบ้าง อยากให้พี่เจี๊ยบเน้นอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับผมก็อย่างที่บอกครับคือคุณสามารถเข้าร่วมการแข่งขันบุรีรัมย์พันเมตรได้โดยง่ายแค่เพียงคุณมีรถ Yamaha Finn
อือฮึ
แล้วก็นักแข่งที่เรากำหนดเนี่ยต้องเป็นนักแข่งหน้าใหม่
หน้าใหม่
นะครับแต่เคยแข่งได้มีปัญหาแต่ห้ามยืนโพเดียม
อ่า
หนึ่งถึงสาม
อ่า
โอ้
นะครับห้ามยืนโพเดียมหนึ่งถึงสาม
อ๋อ อ่าครับ
เพราะฉะนั้นรายการนี้จึงเปิดกว้างให้กับนักแข่งหน้าใหม่นะครับส่วนที่จะดราม่ากันอะไรกันอันนั้นอันนั้นคือบางทีมันจะมีบ้างนะเล็กๆน้อยๆบางทีไอ้ไอ้นี่ดูขี่เก่งขี่นู่นขี่นี่คือผมมองว่าถ้าคุณคิดจะเข้าไปแข่งเนี่ยสนามแรกผมอยากให้คุณคิดก่อนว่าคุณต้องเข้าไปหาประสบการณ์ก่อน
อืมอ่าครับ อ่า ถูกครับใช่เลย
ถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ขี่มานาน
ใช่
ไปฟ้องกรรมการพี่ไอ้คนนี้ผมเห็นแม่งขี่มานานมากเลยทำไมมันยังเป็นมือใหม่อยู่ก็กฎเราบอกไว้แล้วว่าห้ามยืนโพเดียมหนึ่งถึงสาม
ใช่ อ่า
ถูกไหมครับ
เขาครอบคลุมให้เรียบร้อยแล้ว
ต้องอ่านต้องอ่าน
อ่า
เออ
กติกาให้ดีก่อน
อ่าการเรียกแต่ถามว่าบางทีอาจจะมีเล็ดลอดมาบางทีไอ้คนนี้อาจจะเคยมันตอบยากตรงที่ว่าคนนักแข่งหน้าใหม่หรือเปล่าอาจ
อ่า
ใช่
จะเผลอไปเข้ารายการต่างจังหวัดสักรายการหนึ่ง
เอาเอาตรงนะพี่บางคนเราอาจจะไม่เจอประวัติเขาอย่างเงี้ยเขาอาจจะแข่งรายการเล็กๆมาหรือรายการอะไร
อ่า
อาจจะไม่เคยมีตำแหน่งมาก็ได้
มาซึ่ง ใช่
แต่ว่าเห็นโอกาสมันเปิด เขาก็อยากที่จะเออเข้าร่วม
ใช่
อ่าฮะ
การแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่ากฎเกณฑ์หลักการง่ายๆ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือห้ามยืนโพเดียมมาก่อน
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่
หนึ่งถึงสาม เท่านั้น
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณเคยลงสนามอะไรมาก็แล้ว แต่เคยติดที่สี่ที่ห้าไปถึงที่สิบก็ไม่มีใครว่าอะไร
อืม
อันนั้นไม่มีว่าอะไรใช่
อืม
ขอให้เข้ามาเถอะ
ครับ
บางคนอาจจะที่บอกดราม่ากันก็คงจะเป็นเรื่องของการที่เฮ้ยฉันเคยเห็นแกไปแข่ง
อืม
อืม
เท่านั้นเอง
ประมาณนั้น
หรือบางทีอาจจะคิดหรือบางคนอาจจะคิดไปเองว่าโอ๊ยถ้ามีแข่งยังสู้ไปแล้ว
แต่คุณ
อืม
คือผมบอกกันนะครับว่าผมเองผมทำ drag bike มาก่อนผมเคยจัดรายการใหญ่ๆมาก่อนที่เป็นเบื้องหลังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกติกาที่ผมจัดหลายรายการที่ผมจัดเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยผมเล็งปัญหาไปหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันทุกการแข่งขันนะครับแม้แต่ระดับโลกระดับ
อืม
MotoGP มันยังมาท้วงกันเลย
อืมใช่
มันไม่มีใครทำถูกใจใครหรอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่อย่างน้อยผมขอว่าผมขอว่าถ้าเกินสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปผมก็โอเคนะ
ใช่ครับ อืม
ผู้จัดทุกผู้จัดนะครับเขาก็อยากจะทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกใจแหละแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับรายการทุกรายการที่จัดเนี่ยผมมองว่าเขาแค่ควบคุมได้เกิน
ครับ ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกว่าโอเคละ
อ่า ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะมาแข่งนะครับ หนึ่งรถฟินเนี่ยมันทำง่ายมากนะครับณ
อืม
ปัจจุบันนะครับ วัยรุ่นบนท้องถนนเนี่ยที่ทำกันอยู่ณตอนนี้
ครับ
ลูกห้าสิบสามมิลเนี่ยนะครับนะครับใส่คงใส่แคม
ครับ อืม
ทำคงทำคาร์ดเนี่ยนะครับตอนนี้บางคันวิ่งกันถึงหนึ่งร้อยหกสิบ
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
อันนี้รถบ้านจริงหรือเปล่าพี่
รถบ้านรถบ้าน
โอ้โหรถบ้านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอที่พี่เจี๊ยบมาคุยเนี่ยลินก็ได้รับความรู้นะแต่อยากจะบอกน้องๆวัยรุ่นที่ดูอยู่นะคะ
ครับ
เอารถเข้าสนามเถอะค่ะ
อ่า
อย่าไปแข่งบนท้องถนนเลยมัน
อ่า
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
อันตรายอ่าเขาก็เปิดโอกาสละ
อ่า
ครับ
ให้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 คนที่อยากจะแข่งอยากจะใช้ความเร็วจริงๆคุณจะโมขนาดไหนก็แล้วแต่กับ Yamaha Finn ก็ขอให้เข้าสนามเถอะค่ะ
อืม
อือ
เข้ามาร่วมกับรายการเราดีกว่า
ครับ
ใช่ใช่
อ่า
เดี๋ยวผมขอถามพี่เจี๊ยบนิดนึงครับแล้วในงานสนามเนี่ยครับพี่เจี๊ยบจะมีอะไรไปโชว์ไหมครับพี่
ก็ต้องบอกว่าทุกๆสนามนะครับเราก็จะมีจัดประกวดรถสวยฟิน
ครับ อ่า
นะครับจับรถจัดประกวดรถสวยของฟินเนี่ยเราก็จะมีรางวัลให้
ครับ อืม
นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างผู้แทนจำหน่าย
อืมครับ
สปอนเซอร์ที่เข้าร่วม
ครับ
และรวมถึง factory ที่ทำ part ให้กับ Yamaha เขาก็อยากจะมาร่วมเพื่อสนับสนุนการแข่งขันเพื่อเหมือนเป็นการทดสอบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ไปในตัว
อืม อ่า อ่าครับ
หากชิ้นส่วนตัวไหนมีการ ผิดปกติหรือว่าบกพร่อง
อืม ครับ
หรือว่าเกิดการสึกหรอเนี่ยเขาจะได้เอาไปวิจัยแล้วก็พัฒนาต่อเนื่อง
อ
ต้องบอกว่า
ืม
โอ อี เอ็ม หรือที่เรารู้กันในเรื่องของ maker เนี่ยนะครับเขาค่อนข้างที่จะมาร่วมมือกันเนี่ยผมถือว่าเป็นแบบเดียวกับที่ผมไปที่ไต้หวันหรือญี่ปุ่นที่โรงงานเหล่านี้
ครับ
มาร่วมสนับสนุนอ่ะคุณเห็นสปอนเซอร์ตามรถรถแข่งไหม
อ่าครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของสปอนเซอร์ในเรื่องของผู้ผลิตทั้งนั้นแหละเขาก็ต้องการอยากจะมาร่วมเพื่อ
ใช่
อยากรู้ปัญหาอยากอยาก
อ่าอยู่
อืม
ที่จะ
ปัญหาใช่ใช่
เก็บไปเพื่อ
ใช่
ใช่ใช่
พัฒนา
ข้อมูล
ใช่ใช่
สินค้าต่อไป
ข้อมูล
ใช่ใช่เ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
พราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีการพัฒนาที่ดีและมีการร่วมมือที่ดีมันถึงส่งผลถึงผู้บริโภคอย่างคุณคุณที่ได้รับโอกาสคือ
อ่า
Yamaha รับประกันห้าปี
อ่า
ห้าปีไม่จำกัดกิโล
ครับ
นะฮะ
สำหรับ Yamaha Finn
นะฮะ
อ่า
แต่ถ้ารถประมาณ สี่ร้อย ซีซี ลงมานะ
ครับ
นะฮะ
ไม่ถึง สี่ร้อย ซีซี
นะฮะ
ห้าปี ห้าหมื่น โลแต่ฟินไม่จำกัดกิโล
นะฮะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้
ครับ
นะครับต้องบอกว่าทางผู้ใหญ่ทางบุรีรัมย์เนี่ยท่านท่านมีความปรารถนาดีคืออยากเห็นวงการ drag bike เนี่ยมันเป็นวงการซึ่ง
เติบโตขึ้น
โตเติบขึ้นในลักษณะของสีขาว
อ่ามีคุณภาพมาก
อ๋อ
อ่า
ครับ
ขึ้นอะไรอย่างนี้อ่า
ทุกวันนี้มันยังออกเทาๆนิดนึงถ
อ่าอูยากอยากเอาขึ้นมาถูกต้อง
กไหมครับเพราะว่า อ่าผมอยากว่า คือถ้าคุณไปเล่นในสนามเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าบนถนนมันอันตราย
ใช่
นะครับคุณดูได้นะครับนักแข่งในสนามคุณดูได้เลยคุณดูตัวได้เลย
อืม
พอมาขี่ถนนนี่พูดง่ายๆว่าขี่เป็นเต่าเลย
<laughs>
นะเพราะว่าพอคุณไปอยู่ในนั้นคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณมีค่ามากกว่าอยู่ริมถนน
มัน safety อะไรเยอะครับ
นะฮะแต่คนที่อยู่ริมถนนอย่างวัยรุ่นผมเข้าใจผมก็เคยเป็นวัยรุ่นนะผมก็เคยแว้นไม่ได้ไม่เคยแว้น
อืม ใช่ทุกคนเคยเป็นวัยรุ่นอยู่แล้ว
แต่พอจุดจุดหนึ่งเนี่ยพอเราได้เข้าสนามเราจะรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เราเคยทำมาก่อนเนี่ย
มันไม่น่าทำเลย
โอ้มันอะไรสมมุตินะครับคุณลองคุณลองมาถนน คุณคิดว่าคุณแน่นะครับคุณหมอบไปเนี่ยนะครับ
อ่า ใช่
สำหรับบรรดาสายหมอบทั้งหลายแหละ
อ่า
แค่ล้อหน้าคุณสะดุดหินอย่างเดียวเนี่ยคุณคว่ำเนี่ยแล้วตัวคุณสไลด์ไปเนี่ยแล้วรถมันทับเนี่ยคุณคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ใช่ อืม
สไลด์ยังไม่เท่าไหร่เนาะทับยังไม่เท่าไหร่เนาะ ทำให้รถข้างๆมีปัญหาไปด้วย
อ่า
แล้วหมวกกัน
มันก็
แล้วคุณก็ต้องชดใช้ขนาดไหนอะ
น็อกก็ไม่ใส่อ่ะพี่
ใช่ไหม
ใช่บางคนหมวกกันน็อกไม่ใส่ด้วยอย่างเงี้ย
เออ ถึงได้บอกว่าถ้าอยากจะแข่งกันจริงๆอะเข้าสนามมาเลย
ใช่ครับ
ครับ
บุรีรัมย์พันเมตรเขาเปิดโอกาสแล้วขอให้ใช้ Yamaha ฟินและมีกฎเกณฑ์มารับกฎเกณฑ์กันก่อนจากทางพี่เจี๊ยบก็ได้มาปรึกษา
อ่าใช่ ใช่
บอกได้เลยว่าเนี่ยหน้าเพจเราขึ้นเต็มที่เราสนับสนุนให้ทุกคนเข้าสนามซะ
อ่าครับ
ก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์พันเมตรไม่ใช่มีรถแค่ฟินหรือ Exciter อย่างเดียวนะครับมันก็มีหลากหลายรุ่น
ครับ อ่าใช่
แต่ฟินกับ Exciter เนี่ยต้องบอกว่า จริงๆมี Exciter อีกรุ่นหนึ่งนะเราไม่ได้รถมาก็คือ
อ่า
อืม
Exciter ก็เป็นนักแข่งหน้าใหม่เช่นกัน
อ่า
ขอเป็นเทปหน้านะ
อ่าได้
อืม
เป็นรุ่นน้องใหม่
นักแข่งที่แข่งฟินก็สามารถที่จะไปขึ้นคล่อม Exciter ได้
อ่า
นะฮะกติกาเหมือนกัน
อืม
อืมครับ
นะครับ Exciter กติกาเหมือนกัน
อืม
เหมือนกับฟินเลยนะเพราะ
อันนี้เราอุ๊บไปก่อน
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าท่านที่ใช้ฟินอยู่แล้วหรือว่า ฝากถึงน้องๆที่ทีมอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
อยากจะมาหาประสบการณ์ผมแนะนำนะครับอย่าไปกลัวทีมใหญ่ๆครับ
อืมใช่ครับ
เพราะทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันไปเนี่ยคุณรู้พร้อมกันหมดแล้ว ที่เหลือ ถ้าคุณทำน้อยคุณก็รู้น้อย
ครับ ใช่
ถ้าคุณทำเยอะคุณก็ได้เยอะ
ครับ
ทีมที่ก็อยู่หัวแถวได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเจ็บมาเยอะเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับ
เก็บประสบการณ์
อ่า
โอ
เยอะกว่า
อ่า
้
ก็
อ่า
ย
มีโอกาสได้เปรียบ
อ่า ระเบิดมา
ใช่
กว่าอ่า
ก่อน พังมาก่อนนะครับทุกอย่างเนี่ยมันคือประสบการณ์ถ้าถ้าคุณอยากจะอยู่หัวแถว
อ่า
คุณต้องบู๊นิดนึงแต่ฟินเนี่ย
ใช่
สำหรับผมเองได้คุยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยต้องบอกว่าเราพยายามทำให้มันเป็นรุ่นไฮไลท์เนี่ยอย่างตอนนี้ทุกคนทั่วประเทศเนี่ยต้องบอกว่ารุ่นแข่งมีเป็นสิบสิบรุ่นนะแต่ว่ารุ่นห้าสามตอนนี้มันกลายเป็นรุ่นท็อปฮิต
อืม อ่าครับ ใช่
เป็นเป็นเป็นรุ่นท็อปฮิตเพราะอะไรหนึ่ง ต้นทุนในการที่จะ modify ขึ้นมามันถูก
โอ
อ่า
้
มันถูกกติกาเนี่ยมันเอื้อให้คนเนี่ยน้องใหม่ช่างทีมใหม่ๆทีมแข่งใหม่ๆเนี่ยได้เกิด
ครับ แล้วก็อีกอย่างคือนักแข่งหน้าใหม่ที่อยากหาประสบการณ์
อืม
ก็ได้เกิดด้วยเช่นกัน
อืม
ใช่ครับ
โอกาสแบบนี้หายาก
ครับ
โหได้รับความรู้จากพี่เจี๊ยบเป็นอย่างมากและที่สำคัญนะคะ
ครับ
ใครที่อยากเป็นนักแข่ง Yamaha ฟิน
ครับ
ตอนนี้เปิดโอกาสบุรีรัมย์พันเมตร
ใช่
จัดโดยผู้จัดจำหน่ายแล้วก็
เออตอนนี้ต้องบอกว่าดำเนินการโดยทางสนามบุรีรัมย์
อ่า
นะโดยทางสนามบุรีรัมย์นะคะตอนนี้ก็มีเปิดโอกาส
ก็ ใครสนใจอยากสมัครก็ไปดูในเพจบุรีรัมย์พันเมตรก็ได้เขาจะ
ได้เลย
อ่า
มีรายละเอียดไว้อยู่
ได้เลยรายละเอียดค่อนข้างครบ
หรือไม่
ใช่
หรือไม่บางคนที่ดูจากทางรายการแล้วอยากจะคุยกับพี่เจี๊ยบ
ได้ครับ
ใช่
ก็ก็ติดต่อมาทาง
ได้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 
หน้าจอนี้นะคะหรือว่าเข้าไปที่เพจของตรงนี้เลยก็ได้
เวลาถ้าจะโทรหาผมปรึกษาเรื่องรถโทรค่ำๆนะครับ
โทรคำคำ
กลางวันติดต่อยาก
อ๋อ
เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งอยู่หลังกองก็ยังโทรศัพท์กันวุ่นวายไปหมด
ครับ ครับ
นะคะแกฮอตมากตอนนี้นะคะเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านะคะอยู่ข้างๆนี้เลยนะคะอยากจะให้พี่เจี๊ยบนะคะแนะนำรถ
ใช่เดี๋ยวเรามา
ของตัวเอง
ครับผม
ใส่อะไรลงไปบ้างอะไรมันจะฟินยังไงสัปดาห์หน้า
ครับ
ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ถ้าเราหัวใจเดียวกัน